บทที่ 210 แพทย์ควรพิจารณาอย่างรอบคอบในการตัดสินใจ นักบินผู้ช่วยคิดแปลกๆพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินรายงานว่าหญิงสาวคนนี้เป็นนักศึกษาแพทย์ เหตุใดเขาและกัปตันจึงฟังน้ำเสียงและคำพูดของกันและกัน ตันกะของความรู้ทางวิชาชีพนั้นแข็งแกร่งมากและดูเหมือนว่าพวกเขาจะมั่นใจในสถานการณ์ของผู้ป่วยทั้งสองมาก ทัศนคติแบบมืออาชีพไม่ต่างจากแพทย์และเขาดูมีความสามารถมากกว่าแพทย์บางคน คุณบอกว่าคุณเป็นนักศึกษาแพทย์ กัปตันถามคำถามนี้อย่างลังเล ใช่ ซี่หวันหญิงจะไม่โกหกอย่างแน่นอน อาจารย์ของคุณขอให้คุณคนไข้ไปที่กัวจือหรือไม่ กัปตันถามอีกครั้งเมื่อนึกถึงข้อมูลที่เขาได้รับดูเหมือนว่าบุคคลนี้มาจากกัวจือ พี่ชายของฉันอยู่ที่กัวจือและตกลงกับฉันที่จะคนไข้ไปที่กัวจือเพื่อรับการรักษา ซี่หวันหญิงได้ตอบกลับ กัปตันเข้าใจว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นนักศึกษาแพทย์จากกัวจือความสามารถทางเทคนิคของผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจและหลอดเลือดกัวจืออยู่ในอันดับต้นๆของจีน และนักศึกษาแพทย์ของกัวจือได้รับการสอนจากผู้เชี่ยวชาญ ดังนั้นความสามารถของพวกเขาจึงเป็นเลิศกัปตันคิดว่าเขาสามารถเชื่อถือคำตัดสินของนักศึกษาแพทย์ของกัวจือได้ นามสกุลของคุณคืออะไร ฉันชื่อซี่ คุณหมอซี่โปรดดูแลผู้ป่วยทั้งสองรายให้ดีทีมงานของเราทั้งหมดจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อส่งผู้ป่วยและผู้โดยสารทุกท่านไปยังสนามบินแคปิตอลโดยเร็วที่สุด ในระหว่างนี้หากมีปัญหาใดๆที่ต้องได้รับความร่วมมือของลูกเรือของเราโปรดแจ้งให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของเราทราบโดยทันที กัปตันแสดงความขอบคุณด้วยคำพูดและให้คำแนะนำในการให้ความร่วมมือกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน ซี่หวันหญิงตั้งใจฟังรายละเอียดระดับมืออาชีพของเครื่องบินที่กัปตันและลูกเรือจัดเตรียมไว้ให้ ตอนนี้มีเมฆฝนฟ้าคะนองทั่วเมืองหลวงถ้ามีฟ้าแลบก็อันตรายเกินไปที่เครื่องบินจะผ่านเมฆฝนฟ้าคะนองและจะลอยอยู่ในที่สูงกว่าเพื่อรอโอกาส หากเมฆฝนฟ้าคะนองไม่หายไปสภาพอากาศจะเลวร้ายเกินไปและเครื่องบินหมดเชื้อเพลิงเครื่องบินอาจต้องบินไปยังสนามบินอื่นและลงจอดทั้งหมดนี้ล้วนเป็นสถานการณ์ที่เป็นไปได้ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินบอกกับซี่หวันหญิงถึงผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เป็นไปได้ของเที่ยวบิน เพื่อที่เธอจะได้สามารถเปลี่ยนความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยตามสถานการณ์จริงเมื่อจำเป็น ถ้าเครื่องบินแล่นผ่านก้อนเมฆมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อเมื่อเจอกับกระแสลมหรือไม่ ซี่หวันหญิงถามโดยจำได้ว่าบางครั้งการบินจะพยายามลงจอดผ่านเมฆฝนฟ้าคะนอง ใช่หลังจากที่เรามาถึงสนามบินแคปิตอลหากกระแสลมที่นั่นไม่คงที่เครื่องบินจะได้รับผลกระทบและทุกคนบนเครื่องบินอาจรู้สึกอึดอัด ในกรณีนี้จำเป็นต้องแก้ไขตำแหน่งของผู้ป่วยล่วงหน้า ซี่หวันหญิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้และถามว่า จะใช้เวลานานไหม ณจุดนี้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินต้องบอกความจริงว่า ผู้โดยสารธรรมดาจะหงุดหงิดเมื่อเจอสถานการณ์นี้ผู้โดยสารที่ขึ้นเครื่องหลายเที่ยวบินอาจมีทัศนคติที่ดีขึ้น และผู้โดยสารบางคนขึ้นเครื่องเป็นครั้งแรกหรือครั้งแรกเวลาเจอเหตุการณ์แบบนี้จะกังวลมากไม่รู้ว่าลูกเรือจะทนไหวหรือเปล่า พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมีประสบการณ์หลายปีในการให้บริการผู้โดยสารบนเครื่องบินและนี่เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์มากซี่หวันหญิงพูดคุยกับลูกเรือ ย้ายผู้ป่วยไปที่ชั้น First Class ชั่วคราวเมื่อผู้ป่วยและผู้ป่วยอยู่ด้วยกัน พวกเขาสามารถสร้างบรรยากาศที่เอื้ออำนวยต่อการให้กำลังใจและความสบายใจซึ่งกันและกัน สภาพแวดล้อมที่แยกออกไปสามารถป้องกันไม่ให้พวกเขาโต้ตอบกับผู้อื่น พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินยังฟังข้อมูลทางการแพทย์ที่เธอให้มาและพยักหน้าอย่างเฉียบแหลม เช่นเดียวกับติงลูลู่และคนอื่นๆคำพูดของพวกเขาส่งผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของผู้ป่วยและครอบครัวของพวกเขา และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ก็รู้สึกเป็นทุกอย่างมาก พวกเขาเป็นพนักงานบริการที่ไม่มีสิทธิ์ให้ติงลูลู่หุบปากได้ ดังนั้นจึงควรย้ายไปชั้น First Class เพื่อแยกจากกัน แผนการเจรจาจะถูกรายงานต่อกัปตันในห้องนักบินได้รับการอนุมัติจากกัปตัน คนกลุ่มหนึ่งดำเนินการทันทีและย้ายคุณย่าและเล่เล่ไปที่ห้องโดยสารชั้นหนึ่ง แน่นอนว่าต้องปรึกษาความคิดเห็นของผู้ป่วยครอบครัวและผู้โดยสารคนอื่นๆล่วงหน้า กล่าวว่าคุณแม่ที่ป่วยซึ่งกำลังจะขึ้นเครื่องในชั้น First Class อาจมีสภาพแวดล้อมที่สะอาดในการพักฟื้น และลูกสาวของคุณยายก็ร่วมมือกับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์เพื่อเตรียมการต่อเครื่อง แม่ของเล่เล่ไม่เห็นด้วยกับลูกสาวของเธอที่จะไปพักในชั้น First Class คนไข้สองรายที่บอกว่าป่วยหนักพักอยู่ในห้องโดยสารชั้นหนึ่งและลูกสาวของพวกเขาไม่ได้ป่วยหนักและไปที่นั่นเพราะเชื้อโรค สำหรับปฏิกิริยาของแม่ของเธอเล่เล่ก็ทำอะไรไม่ถูกน่าเสียดายที่เธอยังเป็นผู้เยาว์และจำเป็นต้องฟังพ่อแม่ของเธอ เธอไม่ใช่คนตัดสินใจพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินจะต้องเคารพความคิดเห็นของผู้ปกครองผู้เยาว์ก่อน แม่ของเล่เล่ไม่เห็นด้วยและพวกเขาไม่ได้บังคับ ผู้โดยสารส่วนใหญ่บนเครื่องบินเข้าใจข้อตกลงนี้ทุกคนมีสมาชิกในครอบครัวที่ป่วยและป่วย เวลานี้คุณยายยังคงหายใจลำบากและเคลื่อนไหวลำบากเล็กน้อย พื้นที่บนเครื่องบินแคบและไม่สะดวกต่อการบรรทุกผู้สูงอายุที่สามารถนั่งได้เฉพาะในห้องโดยสารชั้นหนึ่งเท่านั้น จะเป็นการดีที่สุดหากผู้ป่วยสามารถบรรเทาอาการได้ก่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วย ซี่หวันหญิงเริ่มปรับตำแหน่งร่างกายของผู้ป่วยและขอให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนำหมอนมาเพื่ออุ้มผู้ป่วยไว้ในอ้อมแขนของเธอ มีหมอนให้พิงคุณยายโน้มตัวไปข้างหน้าด้วยตัวเองและพบท่าที่สบายกว่าโดยไม่ได้ตั้งใจ แม่คุณคิดว่าไง ลูกสาวคนไข้ถามชิดหูแม่ คุณยายพยักหน้า ฉันดีขึ้นแล้ว ไม่เพียงแต่ลูกสาวของผู้ป่วยเท่านั้นแต่ผู้โดยสารที่เฝ้าดูอยู่รอบๆก็ตะโกนด้วยความประหลาดใจ คนไข้จะรู้สึกสบายตัวมากขึ้นเมื่อมีหมอนได้อย่างไรนี่มันหมอนอะไรเนี่ยหมอนวิเศษหรือ ซี่หวันหญิงกลัวว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจและจะปฏิบัติตามเธอจะมอบหมอนให้คนไข้ทุกคนและอธิบายให้พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินฟังว่า คนไข้รายนี้มีอาการไหลของเยื่อหุ้มหัวใจส่วนหนึ่งของหัวใจได้รับผลกระทบจากแรงดันไฮดรอลิกหายใจลำบาก และหัวใจเต็มไปด้วยความเจ็บปวดตำแหน่งที่ไหลออกมามากขึ้นด้านหลังหัวใจ เพื่อให้ร่างกายสบายตัวขึ้นผู้คนจะโน้มตัวไปข้างหน้าโดยไม่ตั้งใจเพื่อลดแรงกดดันจากการไหลบ่าของหัวใจ หากร่างกายโน้มตัวไปข้างหน้าและไม่มีการรองรับด้านหน้าเธอก็รู้สึกเหมือนเดิมมันยากมาก การรองรับต้องไม่แข็งเกินไปมันจะสร้างความกดดันใหม่ให้กับหัวใจของเธอหมอนนุ่มๆนั้นมีไว้เพื่อให้เธอตั้งตารอเพื่อให้เธอรู้สึกสบายมากขึ้น หลังจากที่ทุกคนได้ยินเธอ โอ้ อันที่จริงเธอไม่เข้าใจคำศัพท์ทางเทคนิคที่เธอพูด เธอรู้แค่ว่าคนนี้น่าทึ่งมาก ทันใดนั้นเสียงที่แทรกเข้ามาก็คือติงลูลู่ลูกพี่ลูกน้องของเธออีกครั้งดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ที่จะป้องกันไม่ให้ลูกพี่ลูกน้องของเธอแสดงความคิดเห็น ลู่ซินจ้องมองพร้อมที่จะรอให้บุคคลนี้คุยโวเกี่ยวกับตัวเองอีกครั้ง พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินถอนหายใจสองครั้งในใจเป็นไปไม่ได้เลยที่จะพบกับผู้โดยสารที่เต็มใจพูดออกมา ผู้โดยสารคนอื่นๆได้เรียนรู้จากอดีต ดังนั้นเธอจึงไม่ได้วางแผนที่จะฟังความคิดเห็นของติงลูลู่ในครั้งนี้ ติงลูลู่ไม่สนใจว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรเกี่ยวกับเธอเธอเพียงแต่ทำให้มั่นใจในสิ่งเดียวเท่านั้นและเธอก็บอกกับเพื่อนร่วมงานของเธออาหุยด้วยความโกรธ เธอไม่ใช่นักศึกษาแพทย์เลย อะไรที่ไม่ใช่นักศึกษาแพทย์เหมือนใครไม่รู้แกล้งทำเป็นเข้าใจ เธอเป็นหมอ แบบนี้เรียกว่ามีความคิดเห็นสูงไหมอาหุยบอกติงลูลู่ว่ากรามของเธอกำลังจะตก ไม่รู้สิพ่อฉันมักจะบอกว่าหมอบางคนกลัวลำบากเวลาออกไปข้างนอกพวกเขาแกล้งทำเป็นว่าไม่ใช่หมอแต่จริงๆแล้วเป็นหมออย่ามองเธอเหมือนเธอเป็นเหมือนนักศึกษาแพทย์ บางคนดูแก่มากติงลูลู่พูดแล้วโกรธที่ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นนักศึกษาแพทย์เป็นของปลอมจริงๆแล้วเธอเป็นเจ้านายที่ซ่อนเร้นอยู่ติงลูลู่จึงอยากจะคว่ำรถของเธอ ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ยืนกรานที่จะยัดเยียดเจ้านายใหญ่ไว้บนหัวของเธอซี่หวันหญิงไม่มีอะไรจะพูด ผู้คนจากครอบครัวป้าของลูกพี่ลูกน้องคนที่สองมักจะรีเฟรชขีดจำกัดต่ำสุดของการรับรู้ของเธอเสมอ แต่เธอต้องยอมรับว่าคำพูดของติงลูลู่นั้นโดนใจคนบางคนมีคนคุยเป็นการส่วนตัวว่า อาจจะเป็นอย่างที่เธอพูด คนนี้บอกว่าเขาเป็นนักศึกษาแพทย์แต่ก็ไม่ใช่ฉันไม่รู้สึกถึงความแตกต่างระหว่างเธอกับหมอฉันไปโรงพยาบาลเพื่อไปหาหมอ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะความสัมพันธ์ระหว่างหมอคนไข้ที่ตึงเครียดหรือเปล่าซึ่งทำให้ทุกคนเห็นด้วยกับเวอร์ชั่นของติงลูลู่ ลูกสาวของคุณยายพูดกับซี่หวันหญิงว่า คุณหมอคุณลืมนำบัตรประจำตัวแพทย์ติดตัวมาใช่ไหมไม่เป็นไร อย่าคิดเกี่ยวกับมันซี่หวันหญิงด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์พูดกับลูกสาวของผู้ป่วยว่า ฉันเป็นแค่นักศึกษาแพทย์จริงๆและฉันจะไม่สอบผู้ประกอบวิชาชีพแพทย์จนกว่าจะถึงปีหน้า ถ้าคนแบบคุณไม่สามารถเป็นหมอได้ฉันคิดว่าตาของผู้ตรวจคงจะตาบอด ลูกสาวของผู้ป่วยซึ่งไม่รู้ว่าการตรวจของแพทย์คืออะไรยืนกรานหรือ อาการของผู้ป่วยดีขึ้นแล้วเราต้องคว้าโอกาสและเวลาไว้ กลุ่มคนที่ถือถุงออกซิเจนและยกผู้ป่วยได้ร่วมกันพยายามขนย้ายผู้ป่วยไปยังห้องโดยสารชั้นหนึ่งอย่างปลอดภัย การที่ผู้ป่วยมีความเข้มข้นยังเป็นประโยชน์ต่อบุคลากรทางการแพทย์และพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินในการดูแลผู้ป่วยอีกด้วย พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินคิดว่าข้อเสนอของซี่หวันหญิงนั้นดีจริงๆคุณยายและลูกสาวของเธอเห็นเสี่ยวชูกังนอนอยู่บนเปลหามเมื่อพวกเขามาถึงห้องโดยสารชั้นหนึ่ง ซางซื่อหลิงลุกขึ้นทักทายคนไข้ใหม่แล้วนั่งลง เมื่อมีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์อยู่ด้วยจิตใจของผู้ป่วยทั้งสองก็ดีขึ้นและอาการของพวกเขาก็มีเสถียรภาพคนในครอบครัวก็โล่งใจ ในห้องนักบินของเครื่องบินกัปตันและนักบินผู้ช่วยได้พิจารณาสภาพอากาศเลวร้ายเหนือสนามบินแคปิตอล และเครื่องบินอาจจำเป็นต้องบินวนในอากาศเพื่อรอคำแนะนำจากหอคอย ตามข้อมูลที่มอบให้โดยซี่หวันหญิงเครื่องบินที่ตกหลุมอากาศจะมีผลกระทบบางอย่างต่ออาการของผู้ป่วย จะเป็นการดีที่สุดหากรถพยาบาลมาถึงสนามบินล่วงหน้า ตามคำสั่งของกัปตันนักบินผู้ช่วยได้ติดต่อกับหอสนามบินหลวงและแจ้งสถานการณ์บนเครื่องบินเพื่อขอความช่วยเหลือจากบุคลากรภาคพื้นดิน หอควบคุมสนามบินแคปิตอล ตามข้อกำหนดของเที่ยวบินของคุณ CC 1234 มีผู้ป่วยบนเครื่องบินที่ต้องการความช่วยเหลือจากบุคลากรภาคพื้นดิน และสนามบินจำเป็นต้องส่งรถพยาบาลพร้อม 120 เพื่อไปถึงสนามบินล่วงหน้าเพื่อยืนยัน ครับถ้าทำได้โปรดติดต่อศูนย์ฉุกเฉิน 120 เพื่อติดต่อรถพยาบาลของโรงพยาบาลกัวจือเพื่อรับผู้ป่วย ดร.ซี่นักศึกษาแพทย์จากโรงพยาบาลของพวกเขาอยู่บนเครื่องบินของเราและคิดว่าคนไข้ที่เกิดเหตุกระทันหัน ควรไปโรงพยาบาลเฉพาะทางเพื่อรับการรักษาเธอพาผู้ป่วยอีกคนที่จะไปรับการรักษาที่กัวจือด้วย รถพยาบาลที่จัดไว้เพื่อรับผู้ป่วยอาจแจ้งให้คุณทราบที่สนามบินแคปิตอล สถานีควบคุมสนามบินแคปิตอล หอควบคุมจำเป็นต้องยืนยันอีกครั้งว่าสิ่งที่คุณพูดนั้นเป็นความจริงหรือไม่ ไม่นานหลังจากนั้นศูนย์ฉุกเฉิน 120 ได้โทรแจ้งแผนกฉุกเฉินของกัวจือ แผนกฉุกเฉินกัวจือซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะศูนย์ฉุกเฉินด้านหัวใจและหลอดเลือดที่ทรงพลังที่สุดในประเทศ ให้บริการผู้ป่วยฉุกเฉินทุกช่วงเวลาทุกวันอย่างหนึ่งเป็นจำนวนมาก และอีกอย่างคือส่วนใหญ่เป็นผู้ป่วยวิกฤตที่ต้องได้รับการรักษาทันที เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์กำลังยุ่งอยู่ในห้องฉุกเฉิน โทรศัพท์ดังหลายครั้งเมื่อพยาบาลหยิบโทรศัพท์ เฮ้มีอะไรหรือ พยาบาลถามเสียงดัง แผนกฉุกเฉินเป็นแผนกที่ดังที่สุดไม่ต้องพูดถึงศูนย์ฉุกเฉินด้านหัวใจและหลอดเลือดซึ่งมีเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ ECG ทุกที่ และเสียงบีบก็ดังไม่หยุดคนที่ทำงานที่นี่ได้รับการฝึกฝนมายาวนานให้ส่งเสียงดังเหมือนแตรเมื่อจำเป็น สภาพแวดล้อมในสำนักงานที่มีคนนั่ง120คนค่อนข้างเงียบสงบแต่คุณต้องคุ้นเคยกับเสียงของเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินของโรงพยาบาลระดับตติยภูมิและต้องพูดด้วยน้ำเสียงปกติ สนามบินแคปิตอลโทรมาถามว่ามีหน่วยแพทย์หรือไม่ นักเรียนในโรงพยาบาลของคุณอยู่บนเครื่องบินเที่ยวบิน CC 1234 เมื่อได้ยินคำถามนี้พยาบาลก็ตกตะลึงอีกฝ่ายหมายความว่าอย่างไร โทรพิเศษโรงพยาบาลเพื่อสอบถามนักศึกษาแพทย์เป็นไปได้ไหมที่นักศึกษาแพทย์คนนี้ประสบปัญหาบนเครื่องบิน มันยากที่จะคิดดังนั้นเรามาขอคำแนะนำจากผู้นำกันดีกว่าเรื่องแบบนี้พูดไร้สาระไม่ได้ ผู้อำนวยการจางผู้อำนวยการจาง พยาบาลถือไมโครโฟนและมองหาคนโทรหาเหมือนลำโพงในห้องฉุกเฉิน หัวหน้าพยาบาลเข้ามาตบไหล่โบกมือให้เงียบๆเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยและสมาชิกในครอบครัวตกใจแล้วถามว่า เป็นอย่างไรบ้าง หัวหน้าพยาบาลที่สนามบินโทรมาบอกว่ามีนักเรียนในโรงพยาบาลของเราก่อปัญหาบนเครื่องบิน พยาบาลรายงานต่อผู้นำอย่างประหม่าด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา หัวหน้าพยาบาลสะดุ้งและโบกมือให้รอและรีบไปหาจางฮวาเหยา ผู้อำนวยการจาง หัวหน้าพยาบาลเปิดม่านด้านหลังเตียงฉุกเฉินและเรียกจางฮวาเหยาด้วยเสียงต่ำจางฮวาเหยายืนอยู่ข้างหน้าด้วยมือข้างหนึ่งในกระเป๋าเสื้อคลุมสีขาวที่ไม่เกะกะของเขาและอีกมือหนึ่งดูเหมือนจะมีอิสระที่จะสัมผัสตอซังบนคางของเขา ในฐานะผู้นำเขาไม่ได้ถูกรายล้อมไปด้วยกลุ่มผู้ติดตามโดยไม่คาดคิด รวมถึงแพทย์จากแผนกระดับปริญญาตรีของโรงพยาบาลแห่งนี้ตลอดจนแพทย์รุ่นเยาว์และนักศึกษาแพทย์ที่กำลังศึกษาอยู่ในแผนกฉุกเฉิน ในสถานการณ์เช่นนี้คงเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่จะไม่โดดเด่นจากฝูงชน ยิ่งไปกว่านั้นใครในแวดวงอุตสาหกรรมไม่รู้จักชื่อนายจางใครๆก็อยากเจอนายจาง ด้วยเหตุนี้นิ้วของจางฮวาเหยาจึงต้องเการอบหูของเขาเหมือนกับซุนหงอคงเขารู้ด้วยว่าคนกลุ่มนี้คงรอให้เขาโชว์ลีลาลิง เป็นนายใหญ่ก็ต้องยอมจ่ายราคาอื่น เนื่องจากจางฮวาเหยาถูกล้อมรอบด้วยกำแพงทองสำริดและกำแพงเหล็ก หัวหน้าพยาบาลจึงไม่ได้ยินเสียงแรก ดังนั้นเขาจึงต้องจับคนที่อยู่ตรงหน้าด้วยมือของเขา ฉันขอพูดสักสองสามคำกับผู้อำนวยการจาง คนอื่นๆหันไปหาหัวหน้าพยาบาลแผนกฉุกเฉินและหลีกทางให้พวกเขา จางฮวาเหยาไม่สนใจที่จะรายงานเหตุฉุกเฉินกับหัวหน้าพยาบาลเลย แต่เขามุ่งความสนใจไปที่ผู้ป่วยที่ป่วยหนักซึ่งต้องการแผนการรักษาที่มีประสิทธิภาพอย่างเร่งด่วน เขาถามแพทย์คนแรกสำหรับผู้ป่วยฉุกเฉินซึ่งเป็นเด็กจบใหม่ที่มาฝึกอบรมเยาวชนในแผนกฉุกเฉินว่า คุณไม่มีรายงานออกมาหรือ ใช่ คุณหมอตอบข้างล่างครับ หัวใจของเขาหยุดครั้งหนึ่งระหว่างทางหรือเปล่า ใช่ หยุดไปนานแค่ไหนแล้วตอนนี้เขายังไม่รู้สึกตัวหรือ ใช่ คุณต้องการส่งเขาไปทำศัลยกรรมแบบไหน หลังจากที่หมอหนุ่มติดขัดเขาก็กระซิบว่า ทางครอบครัวขออย่างยิ่ง สิ่งที่พวกเขาขอ พี่ใหญ่จางพูดในลักษณะเหยียดหยามเช่นนี้หมอหนุ่มมีเหงื่อหยด แพทย์รุ่นเยาว์ไม่มีทักษะเพียงพอและไม่มั่นใจพอที่จะสนองความต้องการของครอบครัว เจ้านายที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยีจะดำเนินตามแนวทางของตนเอง และปล่อยให้สมาชิกในครอบครัวทำสิ่งที่พวกเขาควรเลือกซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับพวกเขาเลย แพทย์สูงอายุตบไหล่ชายหนุ่มแล้วยิ้ม ไม่ต้องกังวลผู้อำนวยการแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลเป็นคนดีมากแม้ว่าเขาจะเรียกติดตลกว่าหลอดยามาก็ตาม บอกครอบครัวสิ จางฮวาเหยากล่าว ใช่ แพทย์หนุ่มประจำบ้านมั่นใจเขาเปิดเวชระเบียนแล้วหยิบปากกาออกมาพร้อมที่จะบันทึกคำแนะนำของแพทย์ที่เจ้านายให้ไว้ เมื่อมองดูการกระทำของอีกฝ่ายปากของจางฮวาเหยาก็กระตุกและดวงตาของเขาแคบลง ถ้าเขาไม่เห็นก็หันกลับมาและเผชิญหน้ากับหัวหน้าพยาบาลที่เข้ามาหาเขา ผู้อำนวยการจาง หัวหน้าพยาบาลรู้ว่าเจ้านายงานยุ่งมากเลยเขียนเรื่องสั้นๆว่า สนามบินโทรมาขอให้หัวหน้าของเราไปรับคนไข้ เรื่องนี้จางฮวาเหยาต้องสื่อสารกับสนามบินด้วยตัวเองเพื่อให้ชัดเจน สนามบินกำลังตามหาผมเกิดอะไรขึ้น จางฮวาเหยาครุ่นคิดขณะพูด จากนั้นมองไปที่ชายหนุ่มที่อยู่ด้านหลังเขาที่กำลังรอคำสั่งของแพทย์และหันหลังกลับและจากไปพร้อมกับหัวหน้าพยาบาล ชายหนุ่มที่ถือปากกาและรอคำสั่งของเจ้านายจู่ๆก็พบว่าผู้นำไปแล้วเขาตกตะลึงและไล่ตามไปสองก้าว ผู้อำนวยการจาง ผมไม่มีเวลาแล้ว จางฮวาเหยาทิ้งประโยคนี้อย่างเกียจคร้านกับกลุ่มคนหนุ่มสาวที่กำลังรอให้เขาเล่นกล เขามาจากไหนทีละคนรอคำสั่งของแพทย์ลืมไปหรือเปล่าว่าเป็นหมอเป็นอิสระเร็วขึ้นนะหนุ่มๆหมอหนุ่มตัวน้อยบีบหัวใจของเขาเห็นได้ชัดว่าเจ้านายไม่ได้มีแผนให้เขา ปล่อยให้เขาคิดเองมิสเตอร์จางคือเจ้าแห่งนรกบนศีรษะของหมอหนุ่มของพวกเขานั่นไม่ผิดเลย จางฮวาเหยาส่ายหัวคิดว่าคนอื่นจะโกรธเขาได้เมื่อนึกถึงแพทย์หนุ่มอีกคนที่เขาเคยติดต่อด้วยเมื่อเร็วๆนี้ เขาเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ผ่านการฝึกอบรมเพียงครึ่งเดียวและผู้ป่วยทั้งหมดได้รับการช่วยเหลือด้วยตัวเขาเอง และชายคนนี้ต้องรอให้เขาออกคำสั่งแพทย์หลังจากเรียนจบและเข้ารับการฝึกแพทย์ อธิบายว่าหมอหนุ่มดีๆนั้นหาได้ยาก ไปที่สถานีพยาบาลเอื้อมมือไปรับโทรศัพท์จางฮวาเหยาพูดกับ120ฝั่งตรงข้าม คุณว่าไงนะ มันเป็นเช่นนี้ครับ เจ้าหน้าที่รับสายที่0120เล่าเหตุการณ์ให้เขาฟังอย่างละเอียด เขาบอกว่าเธอเป็นนักศึกษาแพทย์จากโรงพยาบาลของเราคุณบอกชื่อของเขาเองหรือเปล่า จางฮวาเหยาถาม เธอบอกว่านามสกุลของเธอคือซี่ นามสกุลคือซี่เขาเพิ่งคิดถึงคนนั้นเมื่อไม่กี่วินาทีที่แล้ว แต่คนนั้นก็มาเปลือกตาของจางฮวาเหยาดูเหมือนจะลอยด้วยความตกใจและดวงตาเจ้าเล่ห์ของเขาก็กลอก หัวหน้าพยาบาลที่กำลังฟังอยู่พยายามจำได้ว่าเด็กฝึกงานคนไหนในโรงพยาบาลของเธอชื่อซี่จากข้อมูลจากสนามบิน ดูเหมือนว่าเด็กฝึกงานซี่คนนี้จะมีทักษะและผู้คนที่ยอดเยี่ยมมักจะสร้างความประทับใจให้กับทุกคนเสมอ เธอจำไม่ได้ได้ยังไงว่ามีเด็กฝึกงานฝีมือดีชื่อซี่อยู่ในโรงพยาบาลของเธอ เมื่อมองดูสีหน้าของจางฮวาเหยาหัวหน้าพยาบาลก็ถามด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า ผู้อำนวยการจางคุณรู้จักหมอซี่ไหม ต้องการให้จางฮวาเหยาช่วยพูดถึงเด็กฝึกงานซี่ในความทรงจำของเธอ มุมปากของจางฮวาเหยาเปิดออกและเขาถามเจ้าหน้าที่ของ0120ฝั่งตรงข้าม เป็นหมอผู้หญิงหรือเปล่า ใช่ เจ้าหน้าที่ทั้ง120คนได้ยินว่าเขารู้จักกันจึงพูดว่า หากเป็นเรื่องจริงกรุณาส่งรถพยาบาลไปที่สนามบินเพื่อรับผู้ป่วยไปที่โรงพยาบาลของคุณ เธอบอกว่าจะส่งคนไข้ไปโรงพยาบาลกัวจือหรือ จางฮวาเหยาถามอย่างชัดเจนบุคคลนี้ไม่ได้มาโรงพยาบาลเพื่อฝึกงานหากคนจากสถาบันการแพทย์แห่งชาติรู้เรื่องนี้พวกเขาจะฆ่าซี่หรือไม่ เธอกำลังพาผู้ป่วยอาการหนักไปโรงพยาบาลของคุณคุณไม่รู้เรื่องนี้หรือ เจ้าหน้าที่120ยังคงส่งข้อมูลที่ได้รับจากสนามบินและเที่ยวบินต่อไป จางฮวาเหยาหรี่ตาลงโดยตระหนักว่าการโทรเมื่อคืนนี้ไม่ใช่เรื่องปกติจริงๆหลังจากวางสายจางฮวาเหยาพูดกับหัวหน้าพยาบาลแผนกฉุกเฉินว่า เตรียมเตียงคนไข้อาการหนัก2รายกำลังจะมาและพวกเขาจะลงจากเครื่องบิน หากมีอะไรอย่างอื่นแพทย์ข้างต้นจำเป็นต้องแจ้งแล้ว คนไข้คนไหน หัวหน้าพยาบาลถาม เราควรจะแจ้งหมอคนไหนดี ถามหมอชินสิเขาน่าจะรู้ว่าเขาเป็นคนไข้แบบไหน จางฮวาเหยาที่พูดแบบนี้กำลังคิดว่าซี่ไม่กล้าบอกเขาถึงสถานการณ์จริงทางโทรศัพท์เมื่อคืนนี้ เพราะเธอคิดว่าเธอจะรู้ว่ามันไม่จำเป็นหลังจากที่เขามากล่าวหรือมีเจตนาแอบแฝงอื่นๆซี่หวันหยิงไม่ได้บอกเขาและอาจไม่ได้บอกคนในสถาบันการแพทย์แห่งชาติด้วย พูดได้คำเดียวว่าซี่หวันหยิงอาจไม่คาดคิดว่าจะมีผู้ป่วยรายอื่นบนเที่ยวบินที่ได้รับการช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ของ0120คนแก้ไขความคิดของเขาและกล่าวว่าข้อมูลที่ลูกเรือบนเครื่องบินระบุไว้คือ มีผู้ป่วย3ราย จางฮวาเหยาทำได้เพียงตั้งคำถามหลังจากฟังแล้ว นักศึกษาแพทย์และแพทย์ที่สามารถทำงานหนักหมายความว่าอย่างไรซี่เป็นตัวอย่างที่ครูในชั้นเรียนสามารถใช้ได้ หลังจากพูดคุยกับ120จางฮวาเหยาก็มอบไมโครโฟนให้หัวหน้าพยาบาลเพื่อแจ้งให้บุคคลนั้นทราบ หัวหน้าพยาบาลหยิบไมโครโฟนของเขาและโทรหาแผนกอายุรศาสตร์เพื่อตามหาชินยูฮวานขณะที่ยังคงถามเขาต่อไปว่า ผู้อำนวยการจางหมอซี่ผู้นี้เคยไปที่แผนกฉุกเฉินของเราหรือไม่ เธอจำไม่ได้ว่ามีเด็กฝึกงานฝีมือดีคนหนึ่งในโรงพยาบาลซึ่งมีนามสกุลว่าซี่ เธอไม่ได้มาแต่เธอจะมาในอนาคต จางฮวาเหยามั่นใจในเรื่องนี้มาก ตอนนี้เธออยู่แผนกไหนในโรงพยาบาลของเรา หัวหน้าพยาบาลหันกลับมาและถามจางฮวาเหยาที่หลัง ตอนนี้เธออยู่แผนกไหนในสถาบันการแพทย์แห่งชาติผมต้องถามใครสักคน หัวหน้าพยาบาลแทบจะกัดลิ้นของเธอ จางฮวาเหยาหัวเราะในลำคอมีลางสังหรณ์ว่าจะมีรายการดีๆให้ชมเร็วๆนี้ มีคนเดินเข้ามาตรงหน้าเขาและพบว่าจางฮวาเหยาเดินเข้ามาหาเขาโดยตรงแล้วพูดว่า ผู้อำนวยการจางคณบดีขอให้คุณไปที่ห้องทำงานของเขามีเรื่องจะคุยกับคุณ ตกลง จางฮวาเหยาเห็นด้วยพร้อมกับขมวดคิ้วมองดูโต๊ะเพื่อคำนวณเวลาในใจแล้วกลับไปที่แผนกฉุกเฉินเพื่อดูการแสดงของซี่ หัวหน้าพยาบาลโทรหาชินยูฮวานเพื่อตรวจสอบข่าว ชินวูฮวานยอมรับครั้งแรกว่าเขาช่วยซี่หวันหญิงส่งรถพยาบาลที่ไม่ฉุกเฉินไปที่สนามบินเพื่อรับผู้ป่วย และเมื่อเขาได้ยินว่าหัวหน้าพยาบาลมีผู้ป่วยอาการหนักบนเครื่องบินเขาก็แทบจะตะลึง คุณต้องแจ้งแพทย์คนอื่นๆทราบ ชินยูฮวานสารภาพว่าเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่าน้องสาวและบอกกับหัวหน้าพยาบาลในโรงพยาบาลของเขาเองมีหมออยู่บ้าง ไม่จำเป็นต้องทำงานหนักเพื่อคนที่ทำได้และยิ่งต้องการคนมากเท่าไรก็ยิ่งดีเท่านั้น ค่ะใช่ด็อกเตอร์ชิน หัวหน้าพยาบาลตอบด้วยรอยยิ้ม วางสายโทรศัพท์ชินยูฮวานคิดว่าน้องสาวคนเล็กหญิงหญิงเป็นหมอแบบไหนและบอกได้ว่ามันเป็นโชคร้ายบนความโชคดีอย่างแน่นอนที่ได้พบเธอ หัวหน้าพยาบาลถือไมโครโฟนอยู่และทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงฟ้าร้องจากเมฆด้านนอกก็ตกตะลึง ฝนจะตกหรือเปล่า พยากรณ์อากาศบอกว่าฝนจะตก พยาบาลด้านล่างกล่าว หลังจากได้ยินสิ่งนี้หัวหน้าพยาบาลก็คิดกับตัวเองให้ตายเถอะ วางโทรศัพท์อย่างรวดเร็วแล้วไปหาจางฮวาเหยาเพื่อถามว่าจะทำอย่างไร ทันทีหลังจากคิดว่าจางฮวาเหยาสั่งเธอเป็นพิเศษให้เตรียมเตียงในตอนนี้ คาดว่าสถานการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นแผนกฉุกเฉินมักเผชิญกับผู้ป่วยอาการหนักทุกประเภทเสมอ เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์มีทัศนคติที่เป็นผู้ใหญ่มากในการต้อนรับผู้ป่วยอาการวิกฤตทุกประเภท ไม่จำเป็นต้องเตรียมเตียงล่วงหน้าเตียงในแผนกฉุกเฉินตึงเครียดจนตายแล้ว จางฮวาเหยาขอให้เธอเตรียมเตียงโดยระบุว่าผู้ป่วยทั้งสองน่าจะได้รับการช่วยเหลือทันทีและคงจะเป็นการเสียเวลาที่จะลุกออกจากเตียงในเวลานี้